สวัสดีค่ะ โรงอิฐทรัพย์บุญส่งนะคะ สำหรับอิฐที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นอิฐแปะโบราณ รุ่น สิบสี่ เซนของทางเราค่ะ ซึ่งอิฐตัวนี้นะคะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หก เซนติเมตร หนาเพียง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ และความยาวอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเพียง สอง ขีดต่อ หนึ่ง แผ่นเท่านั้นค่ะ อิฐแปะโบราณของทางเราเป็นอิฐที่ทำด้วยมือทุกก้อนนะคะ อิฐที่ทำจากดินและปั้นด้วยมือ ส่วนการเผานั้นทางเราเผาด้วยแกลบค่ะ มาดูผลงานการใช้อิฐจริงของทางเรากันค่ะ